พบวิวเจอรถหล่อๆเท่ๆแล้วนะผมสวัสดีครับผมวิววีรชิตผจกตัวตึงเรื่องฟอร์ดถ้าเรื่องฟอร์ดต้องวิววีรชิตนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำแนวทางในการแต่งอีกแล้วเรียกว่าวัยรุ่นป้ายยากันเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยครับ Ranger รุ่นนี้ขายดีมากๆเครื่องยนต์2,170 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองรุ่น XLS นะครับเป็นสีเทาดำนะครับผมตกแต่งพิเศษเลยคุมโทนให้แบบดูเรียบหรูมันไม่เรียบหรูเนี่ยมันดูโหดเหมือนกันแต่มันดูพรีเมียมอ่ะไปดูกันเลยสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมเป็นรูปแรกนะครับผมก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีเทาดำตัดกับสีดำเงานั่นเองมิติก็จะดูเท่มากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นตัวชุดแต่งกระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าตัวนี้จะดีไซน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นของค่ายเลนดอนนั่นเองเลือกไฟหน้า mini LED เนี่ยตรงนี้ให้เป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับผมดู clean สะอาดเหมือนกันนะแต่โหดเพราะสีตัวดำเงานี่เองอักษร FORD นะครับผมเป็นตะแกรง2ชั้นระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ลูกเล่นครับไฟ LED ด้านข้างนะครับให้แสงเป็นแสงสีขาวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหลักเป็น multi-reflector นะครับผมให้แสงเป็นแสงสีขาวตัวไฟ C cam เป็น LED นะครับเพิ่มความเต็มนิดนึงในส่วนของตัวไฟหน้าให้มันดูดุนิดนึงนะคือในส่วนของข้อไฟหน้าทำเป็นสีดำเงานะครับผมชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นชุดแต่งของตัววิกเตอร์เหมือนกันนิยมมากๆช่วงนี้ฮอตฮิตติดชาร์ตจริงๆเลยนะครับผมทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับรุ่น XLS นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ยี่ห้อจะอยู่ตรงกลางนะครับผมดูเท่อีกแบบนึงนะคำว่าวิกเตอร์นะครับผมมาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าเป็นมงกุฎของรถอย่างที่ผมบอกเลยทำการเซ็ตช่วงล่างมาแล้วนะครับคันนี้เป็นรถของ FC ออนไลน์ก็คือเป็นน้องชินภัทรนั่นเองนะครับผมก็จัดทรงแบบนี้เลยนะครับ สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยประมาณ2นิ้วนะครับปีกนกลูกหมากก็ลองจัดเซตให้ในส่วนของตัวล้อนะครับเลือกเป็นสี gloss black คือดำเงาของ a v a m p i นะครับสเปคของตัวยางเป็น AT 27555 R20 เป็น AT นะครับผมก็เหนียวแน่นหนึบยึดเกาะถนนโอเคเลยเสียง เงียบนะครับผมเรามาดูในส่วนของตัวซุ้มล้อขนาด6นิ้วทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันด้านบนราวหลังคาทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวรองมือจับนะครับทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันบันไดยังเป็นบันไดเดิมอยู่นะครับผมแต่เพิ่มความพิเศษนิดนึงเกี่ยวเรื่องของตัวกาบข้างทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยของค่ายวิกเตอร์ด้านหลังนะครับขอโชว์ของนิดนึงนะครับด้านหลังเป็น roll bar เหล็กของ Outlander รุ่น Hunter นั่นเองนะครับผมก็นิยมมากๆเลยขายดีสุดๆไปเลยสำหรับรถตัว roll bar รุ่นนี้นะครับผมก็มีไฟสปอตไลท์ให้ไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้นะครับผมด้านหลังดูเต็มๆหล่อๆไหมผมว่ามันดูเท่มากๆเลยนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ทั้งหมดเลย LED เป็น Full LED นะครับผมไฟเบรกไฟถอยหลังไฟเลี้ยวมีให้ทั้งหมดเลยข้อไฟท้ายเราก็จัดมาให้อยู่แล้วนะครับข้อฝาท้ายก็ทำเป็นพื้นสีดำเงาตัดกับตัวสีรถก็คือเป็นสีเทาดำนั่นเองอักษร Ranger นะครับมีมาให้อยู่แล้วที่ขาดไม่ได้ในส่วนของตัวกันชนนะครับกันชนเหล็กเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ดูลงตัวมากๆเลยชุดนี้นะครับมีหัวบอลลากเรือมาให้นะครับผมแล้วก็ห่วงเนี่ยเราทำเป็นสีแดงนั่นเองไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่าไป สำหรับภายในตัวรถนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับผมปีใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ตัว เกียร์อัตโนมัติ6 speed ปรับเป็นเกียร์ manual ได้โหมดในการขับขี่4โหมดด้วยกันหน้าจอตรงกลางขนาด 10.1 นะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วถุงลมนิรภัยเนี่ยมีทั้งหมดคือ 6 ลูกด้วยกันเท่สุดๆไปเลย ขายดีมากๆนะสำหรับสีนี้นะครับผมก็คอยติดตามชมวิวด้วยนะครับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น Ranger อยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทส่วนลดหลักแสนนะครับดอกเบี้ยต่ำถึงขนาด 0%นะครับผมหรืออยากได้โปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ก็บอกกับทางวิวได้เลยเดี๋ยววิวจัดการให้เดี๋ยว ขอตัวไปส่งมอบลูกค้าผมน้องชินภัทรก่อนนะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เลิกงานยามดีอีกแล้วนะครับผมกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยออกส่งมอบลูกค้าออนไลน์จากทางบ้านนะครับผมไปเจอลูกค้าผมกันเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรนะพี่นะ
พี่อุ่นค่ะ
พี่อุ่นเนาะแล้วก็น้องผู้หญิงล่ะ
ค่ะ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
ชื่อเปรี้ยวเนาะน้องผู้ชาย
แมนครับ
เจอพี่วิวที่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าคุยกันหลัก ๆ เลย
ทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์ด้วยออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ดูจากคลิปวิดีโอมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดหน่อยสิพูดหน่อยสิแต่งตัวมาสวยขนาดนี้ไม่พูดได้ไงพูดหน่อย
ตาม ตามมา
ฉันเป็นคนเลือกเจอเองนะคะ
พูด เลื่อนเองแล้วก็ช่วยกันตัดสินใจนะว่ารถคันนี้ก็เหมือนว่าใช้กันทั้งครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมตัดสินใจใช้รถฟอร์ดเลยถามหน่อย ทำไม
ถูกใจครับพี่
ใช่
สวย
ถูกใจสวยครับ
สวยค่ะสวยแล้วก็ใหญ่ดี
สวยเนาะ
รีวิวของพี่วิชิตแล้วดูมันโอเคพี่มันสวย
ครับ โอ้ยสุดยอดเลยเป็นไงให้เครดิต
นี่
ชอบมาก
ด้วย สุด
ใช่ค่ะแล้วก็ดูแลดีพอ
ชอบ
ครับผม
ไลน์ปุ๊บโทรกลับมาเลยคือคุยดีมากเลยเราก็เลยตัดสินใจเลือก
ใส่ใจเนาะครับ
เป็นพี่ค่ะ
ใช่ครับ
ผม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะดึกจะดื่นการตอบแชทตอบไลน์กูรับได้หมดกูได้หมด
ก็จะได้ไม่สบายจะได้สบายใจนะซื้อรถออนไลน์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอเจอการบริการของ ทางผมจริงๆเป็นยังไงบ้างคุยกันได้นะครับผมเป็นยังไงโอเคไหมประทับ
ดีดี
ดีค่ะเป็นกันเองดีค่ะเป็นกันเองดี
ใจไหมหรือยังไงแบบไหน เจอรถตัวจริงเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
อืม
หล่อมาก
ถูกใจ
หล่อมาก
หล่อไหมคะหล่อค่ะ
ถูกใจค่ะ
หล่อเนาะพี่
ถูกใจหล่อค่
เนาะ
หล่อมากหล่อมาก
ะ
ไหนๆออกทั้งทีก็อยากให้แบบมีความสุขทั้งหมดอันนี้ผมก็อยากให้ลูกค้าแบบมีความสุขกันทั้งหมดเลยเนาะขอบพระคุณมากๆเลยก็
ค่ะ
อย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจรถฟอร์ดก็แนะนำทางวิวด้วย
ได้ครับ
นะครับผมอีกนิดนึง พี่ผู้หญิงประกอบอาชีพอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
เป็นผู้ช่วยแพทย์ค่ะ
อ๋อเป็นผู้ช่วยแพทย์ใครอยากเสริมสวยความงามนะแนะนำเลย
ค่ะ มาที่เลยค่ะ มาเบลคลินิกค่ะ
เบลคลินิก
มาเบลคลินิก
ติดต่อได้เลยกับทางพี่เขาโดยตรงได้เลยพี่อุ่นแมนนะครับผม
ค่ะอยู่ที่ห้างเดอะซีซั่นมอลล์ชั้น3นะคะ
ดูได้เลยส่วนน้องผู้หญิงทำอาชีพอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
แหน
อยู่บ้านเฉย
ไหนบอกเป็นเศรษฐีอะไรนะ
จะดีไรอ้อย
เศรษฐีไร่อ้อยนะ
ทำไร่ทำไร่ครับ
ถูกไหมทำไร่
ๆใช่ค่ะ
ทำไร่ครับ
ครับผมก็นี่แหละครับอยากให้ส่งมอบกันด้วยภาพแห่งความสุขเนาะท่านใดสนใจก็ทักสอบถามตรงนี้ด้วยเลย ขอให้รถคันนี้นำพาสิ่งดีๆเข้ามานะครับร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านใดสนใจรถหล่อๆเท่ๆอย่างเงี้ยอยากได้รถแบบ FC ผมก็ ติดต่อกับทางผมมาได้เลยคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งมอบกันแบบมีความสุขกันไปอย่าลืมนะครับซื้อรถออนไลน์ต้องวิววิริชิตสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 088 596 6364 ผมวิววิริชิตยินดีรับใช้โทรเลยแชทเลยผมรออยู่นะครับ